อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสีอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส พุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนา พุทธังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิ